สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ AdminPong ผมอยู่กันที่งาน HP เปิดตัว Notebook รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Pavilion Aero 13 นะครับ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen 8040 Series นะครับ ได้เลยของตัวความสดใหม่นะครับ ทั้งตัวความแรงความลื่นแล้วก็ AI ด้วย ตัวนี้เบาแค่ไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ตามคอนเซปต์งานเลยก็คือ Lighted to the Freedom นะครับ เรียกว่าเป็น Notebook สายทำงานบางเบาอีกหนึ่งเครื่องที่น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวผมจะพากลับบ้านนะครับ ไปรีวิวกันไปชมกันต่อกันได้เลย
โดยภายในงาน HP ยังจัดกิจกรรมนะครับ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยมาร่วมกันเวิร์กช็อปเกี่ยวกับตัวเครื่อง HP Pavilion แล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานด้าน AI จากทาง AMD Ryzen อีกด้วยทำให้เราได้ประสบการณ์ใช้งานยอดเยี่ยมจากทาง HP Pavilion Aero 13 ตัวนี้ไปเลยทีเดียว และจากที่ผมนะครับได้ทดลองใช้งานจริงกับตัวเครื่องจริงมาแล้ว ผมเองเนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของตัว ห้า ฟีเจอร์หลักๆของ HP Pavilion Aero สาม ตัวนี้ให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือความเบานะครับ ถือว่าเป็น Notebook ในกลุ่มของผู้ใช้งานทั่วๆไปที่เบาที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่นในตลาดณตอนนี้เลยก็ว่าได้ ใครมองหา Notebook ที่เบาที่สุดตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ถัดมายังมีฟีเจอร์ด้าน AI ต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งจากตัว Copilot เอง แล้วก็จากตัวแอปพลิเคชันอื่นๆเอง ซึ่งเป็นการดึงศักยภาพของตัว เอ็น พี ยู จาก AMD Ryzen ออกมา ทำให้ใครกำลังมองหานะครับ Notebook พกพาสะดวกที่รองรับงาน AI ตัวนี้ก็ใช่เลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอ Sizing สิบสามจุดสาม นิ้ว Ratio เป็น สิบหกต่อ สิบ ความละเอียดเป็น Full HD Plus ขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าจอ Notebook ที่จอเล็กกระทัดรัดกระชับที่ Perfect เลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ซึ่งทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอย ผ่านกระบวนการรีไซเคิลมารวมไปถึงตัว packaging ครับ ตัวกล่องเองเนี่ยเป็นวัสดุรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วย ถือว่าทาง HP เนี่ยเขาตั้งใจนะครับ แล้วก็ใส่ใจเรื่องความรักโลกอย่างแท้จริง สุดท้ายนะครับ Notebook เครื่องนี้มีการอัปเกรดเสียงเป็น Poly Studio ทำให้เรื่องของคุณภาพเสียงเองเนี่ยดี แล้วก็เหนือชั้นกว่ารุ่นก่อน แล้วก็แบรนด์ Poly เองก็ถือว่าเป็นแบรนด์ดังเลย ซึ่งถ้าคนไหนนะครับใช้งานในกลุ่มของตัว Corporate นะครับ หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยจะรู้เลยว่า Poly เนี่ยเป็นแบรนด์เกี่ยวกับระบบเสียงที่แพร่หลายนิยมใช้งานกัน และในตอนนี้เองแบรนด์ Poly ก็เป็นส่วนหนึ่งของ HP แล้วนะครับ สำหรับสเปคเต็มๆนะครับของ HP Pavilion Aero สิบสาม ตัวนี้ ตอนนี้แบ่งออกด้วยกันเป็น สอง สเปค สอง ราคานะครับ สเปคแรกนะครับเป็นตัว Ryzen ห้า แปดหกสี่ศูนย์ ยู ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เลขสเปคหนึ่งนะครับก็จะเป็น Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ศูนย์ ยู ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมเองเนี่ยได้รับนะครับตัวสเปค Ryzen เจ็ด มา ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแรงแล้วก็เป็นตัวสเปคที่ผมอยากจะแนะนำกันเลย ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับจากการที่เป็น AMD Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ศูนย์ ยู เป็นการทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นะครับที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ สถาปัตยกรรมนะครับเป็นแบบ Zen สี่ สี่ นาโนเมตรรวมไปถึงนะครับยังมี เอ็น พี ยู หรือว่าตัว เอ็กซ์ ดี เอ็น เอ เนี่ยในการประมวลผลด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะอีกด้วย โดยมีนะครับค่า TOPS เนี่ยอยู่ที่ สิบหก TOPS ด้วยกัน ซึ่งถือว่าตอบโจทย์เลยกับการใช้งานเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ต้องการ เอ็น พี ยู เนี่ยเรียกไปใช้งาน ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับสำหรับใครก็ตามที่จะเลือกซื้อ Notebook ในช่วงนี้ แนะนำว่าควรเลือกซื้อ Notebook ที่มี ซี พี ยู ที่มี เอ็น พี ยู อยู่ในตัว ส่วนตัวการ์ดจอ on chip นะครับก็จะเป็น AMD Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ซึ่งถือว่าเป็นการ์ดจอ on chip ตัวแรงนะครับ เอาไปเล่นเกมสามมิติทำงานสามมิติ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ใกล้เคียงกับระดับการ์ดจอแยกเลยทีเดียวสำหรับตัวแรมนะครับก็จะเป็นขนาด สิบหก กิกะไบต์ มาตรฐานเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัส หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ on board เราเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้แล้ว แต่ส่วนตัวผมนะ สิบหก กิกก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทันที ส่วนของตัว Storage นะครับก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี Gen สี่ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ถือว่าความจุสูงมาก เหลือเฟือในการใช้งานเช่นเดียวกัน หน้าจอเองนะครับเป็นขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว เล็กกระทัดรัดความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งสองศูนย์ พิกเซล Panel เนี่ยเป็น ไอ พี เอส เกรดสูง ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอาไปทำงานก็ดี ความบันเทิงก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำงานสาย creator ที่ต้องการจอดีสีตรง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานได้ทันที และก็ยัง bundle นะครับ ในส่วนของตัวชุดโปรแกรม Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด มาด้วย ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้ยาวๆ ติดเครื่องไปเลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว การรับประกันนะครับจะเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน หนึ่ง ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุ และก็มีบริการหลังการขายอื่นๆ จากทาง เอช พี อีกด้วย ก็ถือว่าราคาต่อสเปคคุ้มค่าน่าซื้อมากเลย ส่วนตัวสเปคเต็มๆนะครับ เพื่อนๆสามารถกดหยุดดูได้ตามภาพนี้กันได้เลย ซึ่งจากที่ผมได้ทดลองใช้งานจริงมาบอกเลยว่ามีจุดเด่นที่ผมชอบหลายอย่างมากๆเลย กับการที่เป็น Notebook เน้นใช้งานทั่วไปแล้วก็บางเบาพกพาสะดวกนะครับ อย่างแรกเลยมันจัดว่าเป็น Notebook ที่เบาน้อยกว่า หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งเบาจริงอะไรจริงนะครับ บางทีเนี่ยใส่กระเป๋าไปแล้วยังไม่แน่ใจว่าใส่หรือยัง เพราะว่ามันเบามาก เอางี้ดีกว่า ตอนใส่กล่องมาตอนแรกนะครับ ผมคิดว่ากล่องแบบเหมือนกล่องเปล่าอ่ะ เพราะมันเบามาก ใช่แล้วถ้าใครเนี่ยมองหานะครับ Notebook ที่เน้นใช้งานทั่วไปหรือว่าบางกรณีเนี่ยใช้งานหนักๆบ้าง แล้วก็น้ำหนักน้อยมากๆผมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับอย่างตัว AMD Ryzen แปดศูนย์สี่สิบ Series ทั้งตัว Ryzen ห้า หรือว่าตัว Ryzen เจ็ด นะครับถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่กลมกล่อมกำลังดีนะครับประสิทธิภาพการใช้งานถือว่าลื่นไหลเพียงพอแล้ว แล้วก็มี core มี thread นะครับที่เหมาะสมกับการใช้งาน Multitasking ในยุคนี้ ความเร็วความแรงก็ใช้ได้รวมไปถึงนะครับมี เอ็น พี ยู Neural Processing Unit ที่ช่วยเลยเรื่องของการประมวลผลด้าน AI กับบางโปรแกรมบางกรณีรวมไปถึงการใช้วิดีโอบางอย่างอีกด้วย อย่างเช่นนะครับแอปพลิเคชัน Topaz ทั้งตัว Photo แล้วก็วิดีโอในการใช้ AI เข้ามาช่วยจัดการเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลย หรือแม้แต่การใช้งานแบบ Copilot นะครับในการเรียกใช้งาน AI Generate ขึ้นมานะครับก็ใช้ เอ็น พี ยู และในการใช้งานวิดีโอคอลนะครับเว็บแคมไมโครโฟน ตัวนี้ก็ใช้ เอ็น พี ยู จาก ซี พี ยู AMD Ryzen เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วถือว่าเป็น ซี พี ยู Generation ใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์การใช้งานรอบด้านของคนในยุคนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสเปคอื่น อย่างเช่นตัว RAM นะครับก็เป็นขนาด สิบหกกิก ผมว่าโอเคแล้ว แปดกิกเนี่ยไม่ควรมีแล้วเนาะ สิบหกกิกถือว่ากำลังดี แล้วก็ตัว Storage เองเนี่ย ห้าร้อยสิบสองกิก หรือว่าหนึ่งเทราไบต์ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน แต่ส่วนตัวผมเชียร์เป็นหนึ่งเทราไบต์เนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นหน้าจอเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะ ก็คือจอมันเล็กนะครับ หมายความว่ามันพกสะดวกด้วย แต่ก็เป็นสเปคที่ดี ทั้งตัว Panel ไอ พี เอส เกรดสูงนะครับ Resolution ที่เหมาะสม Full เอช ดี Plus แล้วก็ Color Gamut แบบ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย เอาไปทำงานหรือว่าความบันเทิงอะไรก็ได้ ต่อมาเป็นเรื่องของตัวเครื่องโดยรวมนะครับ วัสดุเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ผ่านกระบวนการรีไซเคิลมา สัมผัสเนี่ยบอกเลยว่าให้ความพรีเมียมดูดีแล้วก็ทนทาน ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าได้จับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วนะครับ ต้องชอบแน่นอน แล้วก็ตัวดีไซน์นะครับ เฮ้ย ต้องขอชม HP เสมอมานะครับ เขาออกแบบโน้ตบุ๊กมาเนี่ยได้เซ็กซี่มากเลย คือราคาโน้ตบุ๊กเครื่องเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทก็จริงนะครับ แต่มันดูแพงกว่านั้น มันดูดีกว่านั้นเยอะ แล้วก็ตอนนี้ใช้โลโก้เนี่ยเป็น HP แบบใหม่ตัวพรีเมียมด้วย ฉะนั้นแล้วถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กแบบดูดี ราคาไม่แพงนะครับ ดีไซน์แบบนี้ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ส่วนอื่นๆนะครับที่ผมชอบไม่แพ้กันเลย เว็บแคมนะครับ ตัวนี้ได้ความละเอียดเป็น ห้า ล้านพิกเซล สูงมากนะครับ ในการใช้งานในยุคนี้ คือบางค่ายบางแบรนด์เนี่ยอาจจะเป็นแค่ เอช ดี หรือว่า Full เอช ดี ตัวนี้ให้มาเลย ห้า ล้านพิกเซล ข้อดีคือมีความคมชัดที่มากกว่า แล้วก็ในกรณีที่เราเนี่ยใช้ Windows Studio Effect นะครับ ในการ Auto Framing มันก็จะมีพื้นที่ในการขยับที่เยอะขึ้น โดยที่ความละเอียดไม่หายไป ผมต้องบอกเลยว่าถ้าใครเนี่ยกังวลเนาะหรือว่าจริงจังว่าใช้งานเรื่องของตัววิดีโอคอลบ่อยๆ ทุกๆวันเนี่ยเว็บแคม ห้า ล้านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ นอกจากนี้นะครับยังได้เรื่องของตัว ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย รวมไปถึงนะครับยังมีชัตเตอร์แบบ Physical ด้วย ใช้ก็เปิด ไม่ใช้ก็ปิด เรียกว่าใช้งานได้ดี ใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกรวดเร็ว เน้นเลยเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์อื่นๆด้วยกัน คีย์บอร์ดมีไฟกดได้ดีนะครับ ปุ่มดีไซน์สวยด้วย touchpad ก็มีความแม่นยำ ใช้งานได้ง่าย นอกจากนี้นะครับตัวลำโพงยังเป็นการ tune up จากทางตัว Poly Studio ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ระบบเสียงชั้นนำที่ทาง เอช พี เนี่ยถ้าบนภาษาง่ายๆเนาะซื้อแบรนด์นี้มาแล้ว แล้วก็เอานำแบรนด์เนี่ยมา integrate เรื่องของตัวสิทธิบัตรแล้วก็เทคโนโลยีไป ฉะนั้นแล้วจัดว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสามจุดสาม นิ้ว เบาน้อยกว่า หนึ่ง กิโลกรัมที่เสียงดีมากๆสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งจากการที่มิติตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะแต่ว่าให้ ยู เอส บี Type C แบบ Full Function มาเลย สอง ช่องนะครับ Type A สอง ช่องมีมาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีมาให้ และในส่วนของตัวช่องต่อฟังก็ยังมีมาให้อยู่ อีกท่านนะครับ เมื่อผ่านการทดสอบงานจริงโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นถือว่าน้อยด้วยในกรณี Full Load สรุปโดยรวมง่ายๆ คือว่า HP Pavilion Aero สาม เครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่น่าซื้อมากๆส่วนข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับก็มีอยู่เล็กน้อยด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยต้องเข้าใจก่อน มันเป็นโน้ตบุ๊กแบบ Thin and Light บางและเบามากๆ ฉะนั้นแล้วจะมีข้อจำกัดเรื่องของตัวแรมอยู่ ก็คือไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ มี สิบหก กิก มีแค่ไหนใช้แค่นั้น แต่ส่วนตัวก็ถือว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานในยุคนี้ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของตัว performance ในส่วนของการใช้งานด้านสามมิติ การประมวลผลภาพคือถ้าใครคาดหวังว่าจะเอาไปเล่นเกมเป็นหลัก หรือว่าเอาไปทำงานเกี่ยวกับสามมิติเป็นหลัก ผมไม่แนะนำเนาะรอไปดูพวกตระกูล Victus จะดีกว่า ตรงนั้นก็จะเป็นในกลุ่มของตัว gaming หรือว่าในกลุ่มของตัว creator ถามว่า Pavilion เครื่องนี้พอใช้ได้ไหม พอใช้งานได้บ้าง แต่ก็ไม่แนะนำว่าเออใช้งานทุกวันนะครับ สุดท้ายนะครับจะไปส่งตัวหน้าจอตัวนี้ได้ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์อาจจะไม่ลื่นเท่า หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็เพียงพอแล้ว สำหรับดีไซน์การแบบโดยรวมนะครับ บอกเลยว่า เอช พี เครื่องนี้สวยแล้วก็ลงตัวมาก แต่สำคัญเลยก็คือความเบานะเขาบอกว่าเบาไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม อย่างแรกเนี่ยผมพามาชั่งเครื่องจริงกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เกิน หนึ่ง โล หมายความว่าก็ประมาณ เก้ ก้าร้อย กว่ากรัมใช่ไหมล่ะ ชั่งเลยนะ เฮ้ย ไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมจริงๆด้วยนะครับ อยู่ที่เกือบๆแหละนะ แต่ไม่ถึงก็คือไม่ถึง แล้วก็เมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ แบบหัว Type C จ่ายไฟ หกสิบห้า วัตต์นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนิดๆ เบาโคตรๆ ภาษาเพื่อนกันนะ เบาเวอร์ๆอ่ะ เฮ้ย เบามาก ฉะนั้นแล้วในการพกเครื่อง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จากการที่หัวชาร์จเนี่ยเป็นตัว Type C นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปชาร์จอุปกรณ์อื่นๆก็ทำได้ ฉะนั้นพกไว้ติดกระเป๋าไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องจริงๆ เรื่องของความบางกันดีกว่านะครับ ความบางเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด มิลลิเมตร ถือว่าบางเวอร์เวอร์ครับ บางมากๆเลยทีเดียว พกใส่กระเป๋าเนี่ย ผมว่ามันบางกว่าหนังสือหรือว่าสมุดเล่มนึงอีกนะ ดูดิ เอ้ย ดูดิ ดูดิ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ฝาหลังเองนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ผ่านกระบวนการรีไซเคิลมา มีเรื่องของตัวโลโก้ เอช พี แบบใหม่ เป็นแบบ สี่ ขีดนะครับ ที่ผ่านมาเราเนี่ยจะเห็นโลโก้นี้บน Envy Series หรือว่าตัว Spectre เป็นหลักใช่ไหมล่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะครับ เขามาอยู่ในตัว Pavilion Aero แล้ว ด้านบนเองก็จะเป็นของตัวเสาอากาศนะครับ ติดตั้งเอาไว้อยู่ตรงนี้นะ เปิดฝามาดีกว่านะครับ เราก็จะพบกับตัวเครื่องด้านใน หน้าจอขอบบางเฉียบเลย ผิวเนี่ยเป็นแบบด้านแสงไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นเว็บแคม ห้าล้านพิกเซล มีโมดูล ไอ อาร์ Camera ติดตั้งเอาไว้อยู่นะครับ มีไมโครโฟนแบบคู่ติดตั้งเอาไว้อยู่ รองรับเลยเรื่องของการวิดีโอคอลหรือว่าการใช้งานแบบล็อกอินด้วยใบหน้า แน่นอนว่ามีม่านชัตเตอร์แบบ physical ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดปิดได้สะดวกที่สุดเลย ใช้ก็เปิดไม่ใช้ก็ปิดแค่นั้นเพื่อความปลอดภัย ถัดลงมาก็จะมีโลโก้ เอช พี อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวบานพับเองเนี่ยสามารถกางได้ราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ช่องความร้อนเนี่ยก็จะมีการซ่อนเอาไว้อยู่ที่บริเวณบานพับด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพัดลมหนึ่งตัว แล้วก็มีช่องหนึ่งช่องด้วยกัน ถือว่าดีไซน์มาแบบ finishing ได้ดีนะครับ เก็บงานเรียบร้อย อีกทั้งนะครับ ด้านหลังเองเนี่ยยังมียางรองเอาไว้ด้วย ทำให้เราเนี่ยเวลาเปิดเครื่องเปิดฝาขึ้นมา มันจะเป็นลักษณะของ hinge นะครับ ยกตัวเครื่องให้สูงยิ่งขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้อากาศเย็นเข้าง่าย แล้วก็เอียงรับกับมือในการพิมพ์ก็จะดีขึ้นนั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ ก็จะเป็นปุ่มขนาดใหญ่ ดีไซน์แบบ Chiclet Island แยกปุ่มอิสระจากกันนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นสีขาว สามารถปรับระดับได้ เออ ก็ถือว่าแสงที่สองมาสวยงามกำลังดีนะครับ มี hotkey ต่างๆมากมายนะครับ มีปุ่มอีโมจิด้วยที่ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เรียกว่ายุคนี้นะครับ ใช้งานพิมพ์งานคุยงานคุยไลน์กันนะครับ อีโมจิเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญโคตรๆเลยนะ นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มต่างๆด้วยกันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปิดปิดไมค์เป็นต้น ตัวปุ่มเองก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันกดได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้ มีความลึก มีการเด้งรับกับนิ้วนะครับ มีความโค้งรับกับนิ้วเนี่ยเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยลองมากดเครื่องจริงแล้วต้องชอบอย่างแน่นอนเลย รวมไปถึงนะครับยังมีปุ่มทิศทางที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ ทั้งซ้ายและขวา บนล่างเนี่ยอาจจะเล็กหน่อย แต่ผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้ และนะครับจากการที่เป็นหนึ่งใน AI PC ยุคใหม่นะครับ ก็จะมีปุ่ม Copilot ติดตั้งมาแล้วด้วย ในการเรียกใช้งานนะครับ Copilot ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยเรียกว่าถ้าใครต้องการใช้ AI เป็นผู้ช่วย กดปุ่มนี้เขามาปั๊บเลย ถัดลงมานะครับก็จะเป็นโลโก้ซีรีส์ก็คือ Pavilion บริเวณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบเสียงนะครับ Poly Studio ถัดลงมาก็จะเป็นแบชนะครับผมบอกว่าความเป็น AMD Ryzen เจ็ด เป็นแบบแบตสีดำแล้วก็สีส้ม ชิปเป็น Radeon Graphics นะครับ นี่คือเรนด้านใน แล้วก็ palm rest เองเนี่ยก็จะมีขนาดที่กำลังพอดี ไซส์ก็ใหญ่ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ ในการกดในการใช้งานก็ถือว่าติดมือติดนิ้วเป็นอย่างดีให้ความแม่นยำนะครับ เรียกว่าถ้าใครเนี่ยไม่ต้องต่อเมาส์ก็ถือว่าใช้งานได้ลื่นแล้วก็สะดวกเลย พอเชื่อมต่อนะครับก็จะประกอบไปด้วย ยู เอส บี Type A สามจุดสอง นะครับ หนึ่งช่องตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ ยู เอส บี Type C สามจุดสอง สอง ช่องแบบ Full Function นะครับ ก็คือรองรับการเชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูลได้ ต่อจอแยกได้ แล้วก็ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้ด้วย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type A สามจุดสอง อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องต่อไฟและไมค์แบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็สลับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi หก อี และก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ด้วยกัน แล้วก็มาถึงตัวด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าใช้วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยเช่นเดียวกัน มียางรองนะครับ สองเส้นขนาดใหญ่ มีลำโพง สองวัตต์สองตัวด้วยกันติดตั้งไว้ที่ขอบตัวเครื่องด้านล่างนะครับ มีตัวแบตที่เป็น Windows สิบเอ็ด License และก็มีหนึ่งตัวช่องดูอากาศเย็นเข้าไปใต้ตัวเครื่อง ซึ่งในส่วนนี้ผมจะพามาแกะดูข้างในด้วยว่าฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งนะครับจากที่ผมเนี่ยได้ลองแกะฝาล่างแล้วนะครับ ผมคิดว่าสำหรับคนทั่วไปหรือแม้แต่ตัวผมเองนะครับ ไม่ work คือน็อตเนี่ยแกะไม่ยากนะครับ มีน็อตสั้นน็อตยาวเนี่ยแค่สี่ตัวนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องงัดยางรองด้านหลังเนี่ยออกมาด้วย ผมเข้าใจว่ามันจะมีน็อตข้างในตรงนี้ด้วยนะ แต่พอเราแกะแล้วเนี่ยนะครับใช้อุปกรณ์ปกติที่บ้านเนี่ยไขควงนะครับ มันมีร่องรอยการแกะ ถ้ากรณีถ้าใครนะครับอยากจะทำความสะอาดด้วยตัวเอง ผมคิดว่าคงจะต้องส่งศูนย์ ใช้บริการ HP Smart Friend ดีกว่าในการทำความสะอาดเครื่องภายในนะครับ เพราะว่าการแกะแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยคงจะต้องใช้อะไหล่เนี่ยยางรองเนี่ยใหม่ไปเลย เพราะว่าของเดิมน่าจะมีการแบบเรียกว่าร่องรอยเสียหายขึ้นได้ ส่วนภายในขออภัยด้วยที่ไม่ได้แกะให้ชมกัน ทดสอบนะครับด้วยการ Export ไฟล์ สี่ เค Quality นะครับ เสมือนว่าเราเนี่ยใช้งานด้าน Creator ว่าเถอะนะครับด้วยการตัดต่อวิดีโอ ผมจะลองนะครับ กดให้ดูกันว่าความแรงตัว ซี พี ยู นั้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กัน กดเลยนะ Export นะครับ แล้วก็กด Start ในกา ปกติแล้วนะครับ Notebook นะครับสำหรับการใช้งาน Creator เนี่ย ถ้าแบบ ซี พี ยู เบอร์แรงๆนะครับ ความเร็วเนี่ยในการทำงานเสร็จเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณต่ำกว่า สอง นาทีด้วยกัน แต่นั่นก็จะเป็นในกลุ่มของตัว ซี พี ยู ที่เป็นรหัส H หรือว่า เอช เอส นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ศูนย์ ยู ซึ่งก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู เบอร์เน้น ประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งความแรงก็ต้องรับว่ามันก็เป็นรองกับรหัสที่เป็น H หรือว่า เอช เอส มากกว่า ซึ่ง มันจะเร็วแค่ไหนนั้น เดี๋ยวไปชมกันต่อกันได้เลย ก็น่าจะใช้เวลานะครับไปราวๆประมาณ สอง นาทีกับอีก ยี่สิบ วิโดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นการ Export ไฟล์ที่ค่อนข้างเร็วแล้วกันกับ ซี พี ยู ที่เป็นรหัส U แบบนี้ ก็ถือว่าพอใช้งานเอาไปต่อวิดีโอแบบ สี่ เค กันได้เลย ทดสอบลองเล่นเกมนะครับกับ Dota ทู ตอนนี้ผมปรับเป็นแบบ Watch นะครับ ก็เสมือนว่าเล่นจริงแหละ เพื่อดูว่า frame rate ตอนนี้ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมปรับกราฟิกนะครับเป็นแบบ Best Setting เลย แล้วก็ Resolution เนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ เฮ้ย frame rate ที่ได้ออกมานะครับ หกสิบ frame rate ผมว่าใช้ได้นะกับการเล่นเกมแบบ Dota ทู แบบนี้ที่เป็นเกมออนไลน์ ซึ่งก็ให้ภาพแล้วก็กราฟิกที่สวยงามใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมันไม่ลื่นพอหรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถปรับตัวกราฟิกได้นะครับ ให้เป็นประมาณกลางๆก็ได้ แล้วแต่อ่ะผมลองทำให้ดูนะ ว่า frame rate มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ frame rate ที่ลื่นขึ้นมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมว่าปรับเป็น Best Setting ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้จริงๆก็ไม่ต้องการสูงมากจนเกินไป โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยไปดูกราฟเกมอื่นๆก็ได้เลย ผมปรับทั้งตัว Max Graphic นะครับ แล้วก็ตัว Medium กันเอาไว้ด้วย สำหรับผลการทดสอบ Benchmark นะครับ ผมขอเริ่มเลยพาไปดูตัว Cinebench อันที่ สาม คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับตัว Multi Core Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยสำหรับ Ryzen ที่เป็น U Series ถัดมากับตัว พี ซี Mark สิบ นะครับ คะแนนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้า คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกันสำหรับตัว Ryzen เจ็ด เบอร์นี้ ต่อมานะครับก็เป็นการทดสอบเรื่องของการ์ดจอ on chip นะครับ ด้วยตัว ทรี ดี Mark คะแนนอยู่ที่ สองพั พันเก้าร้อยหกสิบแปด คะแนนนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แรงใช้ได้เลย เทียบเท่ากับการ์ดจออีกค่ายหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่เป็นการ์ดจอ on chip ด้วยกันนะครับ เอาว่าเล่นเกมลื่นใช้ได้นะ ต่อมานะครับเมื่อเราเนี่ยทดสอบต่อเนื่องยาวนานทั้งตัว Full Load Idle นะครับทั่วๆไปหรือว่าใช้แบตเตอรี่ อุณหภูมิสูงสุดของตัว ซี พี ยู นะครับเมื่อ Full Load จะอยู่ที่ เก้าสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ในกรณีที่ Idle หรือว่าใช้งานทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ก็ถือว่าค่อนข้างเย็น และในกรณีที่เราเนี่ยใช้งานทั่วๆไปนะครับพัดลมไม่หมุนเลย ฉะนั้นแล้วการทำงานก็จะค่อนข้างเงียบสนิท ส่วนตัว เอส เอส ดี นะครับ ความเร็วในการอ่านเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยสิบเก้า แล้วก็เขียนเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเป็น เอส เอส ดี เอ็ม จุด สอง Gen สี่ ที่มีความเร็วในเกณฑ์มาตรฐานที่ดี ถัดมานะครับกับการทดสอบแบตเตอรี่ด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียง ลดแสงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ปิดไฟคีย์บอร์ดนะครับ สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แบตเตอรี่ สี่สิบสาม วัตต์อาวก็ไม่ได้มีความจุที่ใหญ่มากนะครับ แต่ด้วยการใช้งานของตัว ซี พี ยู แล้วก็การ Optimize ของตัวเครื่อง ทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ที่นอกจากเบาแล้วแบตยังอึดอีกด้วย ทดสอบการใช้งานกล้องเว็บแคมนะครับ ห้า ล้านพิกเซล ในส่วนของตัวที่เป็น photo แล้วก็ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยจะเป็น สามจุดเจ็ด ล้านพิกเซล เออ ซึ่งนะครับบอกเลยว่าให้ภาพที่คมชัดมากกว่าเว็บแคมปกติทั่วไปที่ดีมากเลย และนอกจากนี้นะครับ เอช พี เองยังมีตัวซอฟต์แวร์นะครับ พิเศษเป็นการ Enhance Lighting นะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ หน้าจอของเราเนี่ยจะมีเสมือนแบบไฟแบบโดนัทขึ้นมาเป็น แอล อี ดี นะครับ เราเองเนี่ยสามารถปรับนะครับความสว่างได้ทำให้หน้าเรา bright ยิ่งขึ้น ปรับอุณหภูมิสีได้ อาจจะเหลืองหรือจะฟ้านะครับ แล้วแต่เลย และก็สามารถปรับวงแหวนได้ด้วยว่าจะให้มันใหญ่หรือมันหนาแค่ไหน ผมว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ทาง เอช พี เนี่ยใส่ใจมากเลยสำหรับคนที่ใช้งานเรื่องของตัววิดีโอคอลเป็นหลักนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปหาไฟมาเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลย และจากการที่นะครับเครื่องนี้นะครับมี เอ็น พี ยู จากตัว Ryzen แปดศูนย์สี่ศูนย์ Series นะครับทำให้เราเองเนี่ยสามารถใช้งานด้านในส่วนของตัว Windows Studio Effect ได้นะครับ อย่างเช่นอะไร Auto Framing นะครับ Eye Contact นะครับในการที่จะให้ตาเรามองกล้องต่อเวลา แล้วก็ตัว Background Blur อีกด้วย ผมลองปรับให้ดูกันแล้วกันนะ ผมย่อตัวนี้หน้าต่างออกไป เห็นไหม เบลออย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตัวกล้องเองเนี่ยมันจะคอยจับเราให้อยู่กึ่งกลางต่อเวลาทำให้คนที่แบบเอาไปใช้งานเรื่องของตัววิดีโอคอลประชุมออนไลน์ หรือว่าเรียนออนไลน์เนี่ยต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอนเลย เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทาง เอช พี เนี่ยเขาตั้งใจแล้วก็ใส่ใจมากๆสำหรับคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เกี่ยวกับตัวเว็บแคมที่ได้คุณภาพที่สูงกว่า แล้วก็คมชัดที่มากกว่า สรุปรีวิวนะครับกับ HP Pavilion Aero 13 นะครับ บอกเลยว่ามันเป็น Notebook หน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว ที่เล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวก น้ำหนักเบาเวอร์เวอร์ สเปคใหม่ล่าสุดเป็น AMD Ryzen แปดสิบสี่สิบ Series อีกด้วย ใครนะครับมองหา AI PC ที่ตอบโจทย์งานด้าน AI นะครับ เป็นชิปที่มี NPU ในตัว Pavilion ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอน นอกจากนี้นะครับ จอก็ยังสวย พอร์ตก็ยังครบนะครับ ฟีเจอร์อื่นก็ครบครัน เหมาะเลยนะสำหรับนักเรียนนะครับ นักศึกษาสาวๆนะครับ หรือว่าคนทำงานสาวๆ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กแบบขอแบบตอบโจทย์รอบด้าน แบตยาวนาน พกพาสะดวก แล้วก็สำคัญมากๆ คือตัวเครื่องสวยงามพรีเมียม แล้วก็ดูดีใส่กระเป๋าผู้หญิงถือไว้ได้สบายๆเลย น้ำหนักมันน้อยมากๆ ไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ส่วนว่าถ้าใครเนี่ยอาจจะมองหานะครับโน้ตบุ๊กในกลุ่มที่ใช้งานหลากหลายกว่านี้ก็สามารถดูเป็น Pavilion Plus สิบสี่ หรือว่าตัว Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสี่ ได้ แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะเอาไปเล่นเกมเป็นหลัก ก็ต้องมองหาในกลุ่มของตัว Victus อาจจะเป็นตัว สิบห้า หรือว่าตัว สิบหก ก่อนจากกันไปนะครับ ผมเองเนี่ยก็อยากจะฝากโปรโมชั่นของ HP กันหน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ซื้อ Notebook HP นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หรือว่า Pavilion Plus ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ตามร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไป ทั้งแบบออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ซื้อ Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ รับฟรีเลยกับหูฟังบลูทูธ Poly Voyager Free หกสิบ มูลค่า แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนถ้าเป็น Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ก็รับไปเลยกับ ยู เอส บี ไมโครโฟนอัจฉริยะ Poly Sync ยี่สิบ ยู เอส บี เอ มูลค่า แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และสำหรับคนที่ซื้อ HP Pavilion Plus สิบสี่ รับฟรีไปเลยนะครับ กับหูฟังบลูทูธ Poly รุ่น Voyager ห้าสองศูนย์ มูลค่า สี่พันสองร้อยสิบเก้า บาท และเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามโปรโมชั่นอัปเดตกันได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage HP Thailand ซึ่งที่ผมเองเนี่ยจะแปะเรื่องของตัวโปรโมชั่นแล้วก็ลิงก์ไว้ด้านล่างอีกด้วย ก็จากกันไปนะครับเพื่อนๆดูรีวิว HP Pavilion Aero 13 ตัวนี้แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็มาแชร์กันได้เลย หรือถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติม อยากจะให้ AdminPong เนี่ยรีวิวที่ไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถมาแชร์กันได้เช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยสำหรับในคลิปนี้เดียวรีวิว AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ